พวกมึงสองคนสรุปหน่อยได้ว่าเงินเข้าหรือยังเนี่ย
ก็นี่ไงกูเช็ค2-3 รอบมัน
เราเหี้ยมึงจะถ่ายไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่กูแบ่ง100ไงกูเอากับใครเนี่ยกูเอากับใครกูถามหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยกูเตะกัน50 บาทมึงไปแบ่งมัน100มึงว่าใครจะได้
ไม่ได้50อะไรไม่รู้แต่ว่ากูแบ่ง100อ่ะ
แล้วมึงว่าใครจะได้กูแพ้ มึงแบ่งมันไป50กูต้องได้เพราะว่ามันแพ้
แบ่งให้ กูแบ่ง100
มึงแบ่ง100มัน
เออ
50 บาท
มึงโอนไหมกูมึงกลับไปแล้วมึงโอนไหมกูมึงไม่ต้องพูดมากไอ้เป้เหี้ยมึงเหลี่ยมเยอะจริงเลยนี่
ไอแอมตกลงว่ากูเอากูแบ่งมึงได้เนี่ย
ก็มันไม่ได้ก็มึงแบ่งกูแต่มันเหลี่ยมเยอะมันยัง
เอา
มันบอกว่าโอนเข้าไปให้
ตกลงมึงจ่ายไม่จ่ายเขาเนี่ย
โอนไม่ได้โทรศัพท์มันโอนไม่ได้เดี๋ยว
อ๋อ มึง โอนไม่ได้แล้วมึงจะแก้ไขกันยังไงเนี่ยแล้วขานอกเขาทำไง
กูให้โอนพรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้มึงก็มาเอาดิพรุ่งนี้
อ๋อแต่ก็ เตะแค่นี้ต้องโอนบัญชีข้ามทวีปเลย
พรุ่งนี้มึงก็มาเอาพรุ่งนี้
หาย กูก็ตายดิแต่ก็ น้ำมันรถกูหมด แล้วกูจะไปขับรถยังไงเนี่ย
พรุ่งนี้มึงก็มาเอา
ไอ้ยังไม่มีตังมาเหรอ
ไม่รู้
มีตังกูเสียให้ไอ้หนึ่งประทายหมดแล้ว ไอ้เหี้ยรถกูกลับช้าดิกูคิดว่าไอ้แอมมันแบ่งกู ค่ารถกูไอ้เหี้ย
ถ้ามึงไม่โอนให้กูนะกูบอกไอ้โยลงเฟซเลยนะคืนนี้นะกูรออยู่นะ
ไม่ต้องโอนได้อยู่มันมีเน็ตอยู่เอา
มันเหลี่ยม
ป๊อกแชร์เน็ตหน่อยแชร์เน็ตหน่อย
มันพยายาม แชร์เน็ตไม่ได้เป้ไอ้นี่พอถ้าโอน
แชร์เน็ตหน่อยไม่เอา
เขาโอนเขานี่
ไม่ชอบ เน็ตคนอื่นเขา
โยมเข้าใจไหมเน็ตแชร์มันแชร์
ไอ้แอมตกลงว่ากูจะเอาตังค์กับใครเนี่ย
มันบอกพรุ่งนี้มา
ผมมีศักดิ์ศรีผมใช้เน็ตตัวเอง
มันบอกว่ามัดจำ
ทำไมก่อนเตะไม่บอกว่าไม่มีเงินอะไรยังไงเนี่ย
มันบอกเคแบงค์
เหี้ยเอ้ยกูไม่เคยพกตังค์
ก็รู้อยู่ ไม่ต้องโอนก่อนไม่คือมันมีข้ออ้างไงเป้
ก่อนนี้อะไรกูยังไม่แพ้
ก็รู้อยู่มันมีข้ออ้างก็ต้องลองโอนดูก่อนว่าก่อนเตะเงินสดเราไม่มีป้องกันไว้โอนมันโอนได้ไหมเน็ตมันดีไหม
มันบอกว่า
อันนี้ลงมาเตะแพ้แล้วไม่มีคือเราแบ่งขานอกไงเราเอากับใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเตะอย่างนี้กูเตะกันมา10 กว่าปีมึงไปแบ่งขานออกกูว่าจอ
ก็มันแบ่งกูแล้วกูมัน
มันแบ่งมึงมันเรียกกูมันเตะกัน
ไอแอมเอาดีๆไอแอมกูตีมึงได้เนี่ย
กูคิดว่ามันกูอยากแพ้มันกูได้แบ่งมึง
กูตีมึงได้เนี่ย ไอ้เชี่ยอะไรกูเอากับใครเนี่ยกูเอากับใครไอ้เหี้ยกูเอากับใคร ไอ้ดูไอ้เป้ดูไอ้เป้ดิ แม
มึงไป่เคลียร์กับมันมึงไปเคลียร์กับมัน
ง เคลียร์กับมันอะไรแต่ก็กูแบ่งกันว่ากูนั่งเล่นกูรอรับเงินอยู่แล้วอะ
นั่งโอนอยู่ ชั่วโมงนึงกูยังไม่ได้เลย
ไอ้เชี่ยเอ้ยแต่ก็
มันบอกว่าพรุ่งนี้เขามาเอาพรุ่งนี้ถ้าไม่โอนต่อหน้านะไว้โยไลฟ์สดเลยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้โอนอ่ะโอนกี่โมงเดี๋ยวกูจะมานั่งรองั้นอ่ะไป
บ่ายโมงมึงมาไหมพรุ่งนี้
ไอ้เหี้ย
มาบ่ายโมงมาไหม เยี่ย
แต่อ่านเหลี่ยมนี่ก็ยากแล้วลงไปเตะกว่าจะจบเกมนี่ก็เจ็บทั้งคอแล้ว
สามเซต
เตะเสร็จแล้วก็ไม่โอนกันอีก
เหลี่ยมมันเยอะไอ้นี่
ใครเหลี่ยมเยอะกันแน่วะ
บอกว่านั่งโอนอยู่8 ครั้งชั่วโมงแล้ว
สรุปว่า
แม่งตังค์100เดียวต้องให้กูโอนอ่ะ
ไม่สรุปว่าคือจ่ายยังไงกันเนี่ยเอาไงเนี่ย
คืนนี้ถ้ามันโอนไม่เข้ามันจะมาโอนให้พรุ่งนี้แล้วแก้มือต่อ
มึงก็ไม่บอกมันบอกว่าก่อนเตะก่อนมึงไม่ใช่มึงรู้นิสัยมันอยู่ก่อนเตะ
ไอ้เหี้ยอะไรกู
ก่อนเตะ
นี่ ที่สุดแล้ว
ไม่รู้ก่อนเตะ
ใส่สามคนเนี่ย
ต้องลองโอนก่อนลองโอนก่อนถ้ามันโอนไม่เข้าก็อย่าเตะ
กูเตะมาเนี่ยกูเสียเป็นแสนเลยไอ้เหี้ย กูตอบคำถาม
ใช่
มันไม่ได้แต่ก็ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ตาย
เอ๊ะมึงบอกมึงก็
ไม่ได้
กู
ขานอกเขาแบ่งเขานั่งรอกันอยู่นุ่นคนละ200 300 พวกมึงสองคนจะเดินหนีกันไปแบ่งเงินอยู่ปั๊มแก๊สกันเลยแสดงว่ามึงล้มไหมเนี่ย
ใช่เวลา
อะไรเนี่ย
มึงโดนหลอกแล้วไอ้โย
ไม่คือจะโอนต้องโอนที่นี่ไม่ใช่ว่าไปโอนที่ปั๊มแก๊สกันไม่ได้นะแต่ก้อนเนี่ยขานอกเขาแบ่งอยู่
กูจะโอนที่ปั๊ม
ไม่รู้
ถ้ามึงพรุ่งนี้มึงไม่โอนให้กูนะ
ไอ้เหี้ย
มึงพรุ่งนี้
ดู
มึงโดน
เดินมึงจะเดินเข้าสนามเขาทำไมเขาเดิมพันอยู่ เอา ขานอกก็ไม่รับผิดชอบเอาเดินหนี แม่งเหี้ยจริงไอ้แอมเนี่ย ขานอกไม่น่าแบ่งให้คนอื่นเลยแอมนู่นไอ้ป๊อกก็ยังไม่ได้ พี่ตุ๊กก็ยังไม่ได้คนละ150แบ่งออกมา300มันบอกว่าไอ้เป้ยังไม่จ่ายมัน ก็ต้องรอเอา
คืนนี้มึงโอนมา
ไอ้เป้แล้วจะออกจากสนามได้ไหมเนี่ยไม่จ่ายเขาอะ ฮะไอ้เป้มึงออกจากสนามได้ไหมเนี่ย แม่งเชี่ยจริงๆ
เอาไอ้เหี้ย กูเพื่อนเล่นมึงเหรอเนี่ย
ไม่รู้แหละตะกร้อกูแบ่งขานอกกับแหมกูยังไม่ได้สักบาทเลยพอกูเสียกูเสียเต็ม
ถามจริงเนี่ย ว่าอย่างนี้มึงไปแบ่งขานอก
ไอ้แอมมันแบ่งกูเชียร์กูตะกร้อกูนั่งเชียร์
ที่กูจ่ายตังค์มันกูซื้อตะกร้อมันคิดดูเลย
มึงจ่ายตังค์มึงจ่ายไม่ครบมึงจ่ายสแตมเซเว่น
ไม่จ่ายเหี้ยอะไรกู เสีย200กูก็จ่าย200
มันบอกว่าโอนอีกต่างหากโอนอีกต่างหาก
ก็โอนค่าตะกร้อไป200อ่ะ
เห็นบอกว่าจ่ายไม่ครบจ่ายสแตมเซเว่นเซเว่นอะไรสักอย่าง
เนี่ยกูจ่ายค่าตะกร้อเนี่ยมันมีเหี้ยอะไรหรอ
มึงแพ้มึงก็ต้องจ่ายเหรอ
กูตบไปนะ
อะไรนะมึงแพ้มึงจ่ายค่าตะกร้อมันอีกเหรอ
ไม่คืนนี้ถ้ากูรออยู่ถ้ามึงไม่โอนเข้านะพรุ่งนี้กูบอกไอ้ โยไลฟ์สดด่ามึงเลยพรุ่งนี้
เดี๋ยวมึงจะไปมึงมาเคลียร์ตัว
ถ้ามึงไม่โอนมาคนนี้
เคลียร์ก่อนไอ้แอม
ก่อนเนี่ยเหี้ยแม่งเสียหาย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ย
ไม่เคลียร์ขานอกก็เลยเอายังไงไปล็อกประตูหน้าสวนไว้แล้ว แม่งแน่นอนจริงๆ
ตังให้มันอะไรเหี้ยค่าตะกร้อมัน200เนี่ย
กูไม่ได้สักบาทเลยตะกร้อเนี่ย
เขาเตะฟรีเขาเตะออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเหี้ยอะไรตะกร้อมันแบ่งขานอกตั้งเยอะแสดงว่ามันง่วงอะสิ
มันก็ออกกูดิตะกร้อ
เหี้ยแต่สรุปว่ากูเสียคนเดียวไหมเนี่ย
มึงเสียคนเดียว
อ๋อตายตายตายกูไอ้แอมมันเดินหนีเลยหนูเพ่นพ่านหนีเลย แม่งเหี้ยจริงๆแค่นี้แหละเบื่อ